สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหานะ พอนึกถึงวันที่ทีไรนะนึกไม่ออกทุกทีนะไม่รู้เป็นไร <laughs> อ่ะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปเสริมนิดนึงนะครับ เอ่อ แต่ก่อนจะถึงนั้นเนี่ยก็ขอเล่านะเกี่ยวกับเนื้อหาของช่องของเรานะครับ ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ เอ่อ เนื้อหาช่องเราก็เป็นเรื่องของการสร้างบ้านนะครับ ตกแต่งบ้านนะครับ แล้วก็การรีโนเวทบ้านนะครับ ระหว่างที่ผมแนะนำก็เดี๋ยวให้ชมภาพบ้านไซต์ตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นแบบ ทรงนอร์ดิกนะ นอร์ดิก แล้วก็ข้างในเหมือนจะเป็นตกแต่ง นะ ก่ออิฐเป็นอิฐแดงนะ น่าจะเป็นผิวเปลือยแบบนั้นเลยนะครับ อ่า คราวนี้ ท่านใดเนี่ยสนใจติดตามเนื้อหาของเรานะครับ ก็กดติดตามได้นะครับ ไม่เสียไม่หายนะครับ ส่วน การกดติดตามนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ท่านก็มองมาประมาณตรงนี้นะ ก็มีคำว่ากดติดตามอยู่ข้างล่าง ท่านก็เอานิ้วแตะนิดนึง ให้มันเปลี่ยนเป็นสี แดงเป็นสีดำนะครับ ก็จะกดติดตามได้แล้วครับ อ่า ทีนี้ก็ คลิปนี้จะชวนคุยเรื่องอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ชวนคุยเรื่องของการวางแผนนะ เอา เอาน้ำฝนนะที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับ อ่า อย่างอันนี้เนี่ยก็มีการวางแผนแล้วเหมือนกันนะ ตั้งแต่ตอนแรกไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะ จะได้นึกภาพออกนะครับ ก็คือว่า อ่า ที่ใต้นี้นะครับ วางสลีปไว้หรือวางท่อไว้นะ อ่า นี่ที่ใต้นี้นะครับ วางไว้แล้วนี่นะครับ ก็คือข้างบนที่ท่านที่ดูคลิปก่อนนี้จะเห็นว่ามีเหมือนช่องที่จะเอาน้ำลงมานะ น้ำลงมาก็ เลาะ เลาะนี่มานะ เลาะนี่มามาผ่านนี่ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปไหนต่อนะ เสร็จแล้วก็เลาะมาอยู่นี่นะครับ มันจะมองไม่เห็นเลยนะครับ พอมีฝ้าเพดานปิดมองไม่เห็นละ ลงมานี่นะครับ ลงมานี่นะ เสร็จแล้วก็ลงมาที่ เดี๋ยวมาต่อท่อลงที่นี่นะครับ นี่ว่าช่องชาร์ป เนี่ย ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำฝน เอ่อ อันนี้ท่อ ท่อน้ำชักโครกนะ อันนี้ท่อน้ำที่แบบมาจากพื้น การอาบน้ำ การล้างหน้าอยู่นี่นะ แยกระบบกันนะ ส่วนน้ำฝนนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอ่อมาจากนู่นนะครับ อ่า ส่วนอันที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ มันมีสาม step นะ step นี้ทำเสร็จไปละ step นี้กำลังทำ ส่วนอีก step หนึ่งก็สูงจากตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งเนี่ย ก็สี่ เอ่อ แปดจุดสี่ เมตรนะ ต่อจากตรงนี้มาก็กำลังทำ อ่า เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ผมได้อธิบาย เอ่อ วิธีการที่จะเอาน้ำฝนลงมานะ เราก็เปลี่ยนแปลงวิธีคิด อ่า ที่หน้างานนะครับ นิดหน่อยไม่หน่อยก็เยอะเหมือนกันนะทำให้ทำงานสะดวกขึ้นแล้วก็ การวางสลิปง่ายขึ้นนะครับการเดินท่ออะไรก็ ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น ดาดฟ้าเหมือนกันนะเหมือนกับฝั่งนี้แหละนะแต่จะสูงกว่านะครับตรงนี้ก็จะมีเพดานฝ้าเพดานปิดนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผมพูดจากข้างบนนะก็คือจะวางเอาท่อสลิปนะเจาะ ผ่านผ่านตรงเนี้ย ผ่าน คานคอนกรีตเนี่ยออกมาเลยเดี๋ยวเราวางท่อซึ่งกำลังวางนะ ออกมาตรงนี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเดินท่อ ไปนี่นะครับ ลักษณะก็จะเหมือนกับฝั่งนี้นะเดินท่อมา ตอนนี้กำลังทำอันนี้อยู่นะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีก็คือว่ามีแค่ตรงนั้นจุดเดียวนะที่เห็นเป็นเห็นไหมครับตรงนั้น อ่า ตรงนี้นะก็คือเป็นช่องนะแต่เขายังไม่ได้เปิดนะช่องนี้ก็เอ่อเป็นช่องโหว่ๆนะใต้คานนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ ก็เดี๋ยวจะวางแผนให้มา จากฝั่งนู้นเป็นท่อหนึ่งนะครับก็จะวาจากประมาณ มาตรงนี้แหละนะเพราะว่าตรงนู้นนะไม่ต้องนะ เออเออต้องต้องนะวาง อ่าไม่ต้องนะไหลมาที่เดียวกันแล้วมาออกฝั่งนี้ จากตรงนู้นนะครับฝั่งที่ข้างบนไหลมาแล้วมาออกฝั่งนี้ นะครับ อ่ามาออกฝั่งนี้แล้วก็ท่อก็เดินมานะครับเดินมาแล้วก็มารับน้ำจากตรงนี้อีกเนี่ยที่กำลังเอาเนี่ยวางเดี๋ยวจะวางแล้วมาออกฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปอ้อมกลับเข้าไปฝั่งนู้นนะไปวางมุมนู้นก็ได้แต่ว่าไม่เหมาะสมอยากจะวาง จะลงตรงเนี้ยตรงมุมเนี้ยนะครับตรงนู้นก็ดูแล้วอันตรายนะถ้าจะไป อืมก็เลยให้เอาออกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับส่วน มันก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะที่ที่ที่รับน้ำจากข้างบนนี้ข้างบนนี้เลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผมกำลังยืนอยู่นี่นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะทั้งหมดนี้เลยนะ ก็จะมาลงที่นี่เหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นท่อคู่นะท่อคู่ที่รับน้ำฝนจากตรงนี้นะครับมา แล้วก็อาจจะวางไว้สี่จุดนะแล้วก็มาลงที่เดียวกันนี่แหละหรืออาจจะ ให้ลงสองที่ จริงๆที่เดียวกันน่าจะลงสองท่อเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะคุยกับช่างก่อน น่าจะเจาะสองท่อ โอเคงั้นคลิปนี้ในเรื่องของการเอาน้ำฝนลงมานะครับก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับเอ่อซึ่งอันนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วเหลือทางช่างก็เอ่อกำลังทำกันนะครับเพื่อให้ได้ตามที่เราวางแผนคิดไว้นะส่วนตรงนี้เนี่ยเอ่อ จริงๆยังไม่เสร็จนะตรงนี้เนี่ยมันจะมีคานนะเข้ามานั้นก็เดี๋ยวต้องเจาะแบบนะเพื่อเอาเหล็ก เหล็กแบบนี้นะครับเนี่ยเหล็กแบบนี้เอามาใส่นะครับ ฝั่งนี้ด้วยเตรียมไว้นะเพราะว่าเราจะเทแค่นี้ อันนู้นด้วยนะครับ อันนู้นด้วย อันนี้ด้วยนะ ก็แค่เอาเหล็กที่ เอ่อ คานมันจะมีแบบนี้เนาะ เหล็กด้านบนกับเหล็กด้านล่างนะครับ เอาด้านล่างใส่ก่อน ด้านบนนี่มันจะเกาะอยู่ข้างบนนู้นนะ เรา เราไม่ได้เท เราเทแค่ ครึ่งคานนะ ฝั่งนู้นนะประมาณครึ่งคานนะ ก็ประมาณเหลือประมาณเมื่อกี้วัดดูแล้ว เหลือสามสิบนะ สามสิบเซน ก็น่าจะเทไปประมาณห้าสิบเซนครับ อ่ะ ในคลิปนี้ก็เอ่อจบเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะ บางท่านอาจจะอยากดู บ้านทรงนอร์ดิกนะครับ เดี๋ยวผมระหว่างนี้ก่อนจบก็จะให้ดูนิดนึง อ่า มีบางท่านอาจจะอยาก เอ่อ ติดต่อเรานะครับ อ่า อย่างนั้นก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทร อ่า นี่จักหันหลังมา อ่า นี่นะครับ มีคนติดต่อมาจากเบอร์นี้เยอะนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ โทรมาตามนี้ได้นะครับ อ่า ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ปิดท้ายด้วย เอ่อ บ้านทรงนอร์ดิกนะครับ อ่า เป็นประมาณแบบนี้ อ่า มีความเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับ บางท่านเนี่ยผมเห็นใน Facebook แล้ว สงสัยว่าช่างทำแบบนี้มันถูกไหมนะ นี่จะต้องเห็นหัวเสาไหม หัวเสาเนี่ยนะครับ เนี่ย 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 มันจะมีแบบว่าเหมือนมีแค่เหล็กลอยๆอยู่นะ นิดนึงแค่สี่เส้นนะ ทำแบบนี้ถูกหรือเปล่านะ ก็ถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเอาไปยึดกับปูนก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ มันยึดไม่ได้ด้วยนะ มันคนละเนื้อกันนะครับ เขาต้องเอาเหล็กยึดกับเหล็กแบบนั้นนะครับ ถูกแล้ว แล้วเดี๋ยวช่องว่างนั้นทำยังไง ช่องว่างเดี๋ยวเขาก็เอาปูนหรือเอาคอนกรีตนะครับ มาใส่ให้มันเต็มนะครับ จริงๆใส่เต็มมันก็รับแรงอัดได้นะครับ แต่ว่าหลังคาเนี่ยมันไม่ใช่แรงอัดอย่างเดียวนะ เราลมพัดไปมานี่ไอ้พวกเหล็กเนี่ยเห็นเล็กๆนั่นนะครับ มันแข็งแรงนะ รับได้นะครับ มันก็จะรับน้ำหนักทั้งหมดนะครับ รับน้ำหนักมันมีหลายแนวนะ แนวนี้กับแนวนี้นะ แนวนี้เอาปูนก็รับไปนะครับ อ่า ดังนั้นท่านที่บังเอิญนะ สงสัยกรณีนี้ก็ได้คลายความสงสัยไปได้นะครับ อ่ะ จบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ